นางเงือกมาแล้ว
ทีมงานพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
<laughs> ทีมงานพร้อมแล้ว ยูทูบเบอร์พร้อมแล้วไปค่ะ
มาเดี๋ยวหนูปิด
ตอนนี้อยากเล่นแล้ว ฮัลโหลทุกคนจะไปไหน
ไปทะเล
จะไปทะเล
เล่นใหญ่ใช่ไหม ทะเลไหน โอ้ my god
ทะเลเชียงตุงนะคะตอนนี้คือแบบแต่งตัวมีแว่นแบบนี้
น้ำทะเลใส ใสใสเหมือนแบบ
ใสนะคะต้องรอไปดูตอนนี้คือแบบ
น้ำสีฟ้า
อยากจะไปนานแล้วนะคะตื่นเต้นมาก
พร้อมมาก
แต่ไม่รู้ว่ามีคนไหม
เราจะแอบไปอาบน้ำด้วยนะฮะ
โอ้ my god แบบนี้ต้องดูยาวๆจ้า
เสียงอะไรเนี่ย
แบบนี้ต้องดูยาวๆจ้าจะไปอาบน้ำด้วยนะคะจะพา สาวเมืองยางไปอาบน้ำเชียงตุงที่สดใสงดงามแล้วก็ใสสะอาดแล้วจะติดใจ
สาวเมืองยาง ใช่ค่ะ ธรรมชาติ ใช่
นะคะตอนนี้เรากำลังเดินทางนะคะไปกัน
รอไปดู
คุณพ่อไปส่งนะคะคือแบบอยากจะไปมากคือตอนนี้ช่วงนี้ร้อนมากนะคะแล้วอีกอย่างก็
ใช่
มา
นี่จ้า
เราถ่ายคลิปกันมาเลยค่ะถ่ายคลิปได้
คุณพ่อคิดว่าเรียกก็เลยจอด
ใช่คุณพ่อคิดว่าเราเรียกคุณพ่อนะคะก็เลยจอดนะคะไม่ใช่เรากรี๊ดคือแบบดีใจไงทุกคนคือแบบ
ดีใจมาก
ร้อนแบบนี้จะได้ไปอาบน้ำ
น้องเหล่าเงินมาอยู่ที่นี่คือน้องเหล่าเงินหวังจะไปนี่นะคะ
อะไรจะตื่นเต้นมากกว่านี้ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้เนี่ย
ใช่ตื่นเต้นมากมากมาก
ใช่ค่ะโอ้แบบนี้ต้องตามไปดูนะคะตอนนี้คือ
ใช่ค่ะ
มีอะไรของกินไปกินด้วยนะคะเยอะแยะมากมายนะคะ
ใช่ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นเลย เดี๋ยวมารถ
ค่ะไปค่ะตอนนี้กลัวเมารถ <laughs> น้องหลาวเองไปค่ะทุกคน คิดว่าจะมีคนไหม
คิดว่ามี
เราก็ต้องลุ้นนะคะว่าจะมีคนไหม
ใช่
แล้วของน้องกระเบงล่ะคิดว่าจะมีคนไหมคะ มี
มีทุกคนมีหมด
ทุกคนมีหมดแต่น้องไม่แน่ใจนะคะ <laughs> คิดว่ามีค่ะคิดว่ามีค่ะเพราะว่าเริ่มร้อนแล้วนะคะไม่สักคนก็สักคนแหละ
ไม่สักคนก็สักคน
แปลว่าอะไร
ไม่
โอเค
คืออะไรไม่สักคนก็สักคนเราเนี่ยแหละสักคนนะ
ตามไปรู้ ต้องมีสักคนโอ๊ยเราเขียวแหง พั
กินแล้วเมา
ทุกคนถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้วครับผม
เฮ้ย อะไรเนี่ย
สบู่
สบู่อาบน้ำเอามาทำไมไม่รู้
เอามาทำไม เที่ยวทะเลทำไมต้องเอาสบู่มา
เอามาเล่น ใช่มาเที่ยวทะเลนะเนี่ย
ค่ะ
ทะเลนะคะไปดูกันค่ะว่าน้ำจะใสขนาดไหนนะคะ
ใหญ่สุด
เดี๋ยวตอนนี้เราลงไปก่อนคือทางลงไปยากมาก
ใครโทรหาเธอ
คือทุกคนจะบอกว่า คือมีคนมาค่ะมีคนมานะคะมีคนมา คือไม่เยอะแต่ว่ามีค่ะ คือภูมิใจมากๆเลยนะคะโอ้แมงอะไรติด เจ้าคะ
เร็วเมานี่เมานี่
เอาเลย
ไอ้ยักษ์น่ะ วิว
อยากเล่นแล้วตื่นเต้นเกินก็บอกแล้วว่ามาเอานี่ก่อนไม่ไหม
มา อยากคิดดัง เขายืนหรืออะไรเนาะ เฮ้ยแต่ตอนนี้ไปไม่ได้
โอ้ my god ทุกคนดูสิแบบอยากเล่นเลย อยากเล่นเลย
ตื่นเช้าแต่พักผ่อนไม่ได้
คือตอนนี้มีคนมาแค่แบบว่า 4-5 คนเอง เดี๋ยว
น่ากลัวอยู่นะ
น่ากลัวอยู่นะ ไม่น่าเลย เขามาแล้วก็กลับจ้าเรามาเย็นเกินอ่ะ
ไม่สวยแล้ว
โอ้ย เฮ้ยจะขำ
นางเงือกมาแล้ว
มาแล้วจ้า
ไปไหนอ่ะ
ไม่ไป บอกว่าไม่กินไม่กินเจ็บปากแน่นอน หนูจะกระโดดว่ะ หนึ่งสองสามอ้าวเฮ้ย เร็วเฮ้ยเอาแบบลอยตัวลอยตัวใครจะเร็วกว่ากัน เออตรงเนี้ยแหละหนึ่งสองสาม ไปเร็วอ้าวเฮ้ยหลาไม่ไปเลย ตัวหนัก แข่งกันนะคะแข่งกัน ใครจะไปลงก่อน ไอ้ใหม่ใช้มือ สนุกสนานมากเลยนะคะตอนนี้คนกลับหมดแล้วเราก็น่าจะกลับแล้วนะคะเพราะว่า ตอนนี้ไม่อยากกลับเลยเย็นสบาย นี่ไม่อยากกลับเลยนะคะแต่คนไม่มี ซักสิ้นซักสิ้น
ซักแบบนี้เขา
เขาซักแบบนี้มาก่อน
นิดๆหน่อยๆ พอแล้ว
โอ้ สนุกไหม
สนุกมาก
มากๆชอบมากๆเลยไม่อยากกลับบ้านเลยใช่ไหม
ไม่อยากกลับเมืองยางเลย
คือ โอ้แต่ไม่คุณพ่อรอข้างบนเดี๋ยวไม่กลับนี่คือไม่ได้อะ
ใช่ ใช่
เราต้องกลับเพราะว่าเย็นแล้วตอนนี้คอแห้งหมดแล้ว
คอแห้งมาก
เราจะไปกินของกินก่อนโอเค
ใช่
ไปก่อนเดี๋ยวคุณพ่อรอนานนะคะ
อุ้ย
เราลงมาเล่นอะไร
อ๋อรองเท้า
พี่รองเท้าฉันใส่อันไหนมา
สีดำ ไม่ใส่
สีขาวอ๋อโน่นโน่นเอาแค่มาเอาแค่มานี่
หลอกไม่หลอกไม่
แตงโม เราเอามานะแต่กินไม่ได้อะ เราไม่เอาช้อนไม่เอาทั้งมีดไม่เอาทั้งช้อนมานะ
น้ำเข้าหูเลย
น้ำมันกินยาก
เชี่ย อุ้ย
ช่วยตัวเอง
เนดำน้ำพี่มา โอ้โห
ฉันจะกินยังไง
ไม่มัดผมมาดีกว่านี้ ใส่มัดมาแล้ว
หนึ่ง สองสาม
เฮ้ยอย่าทำแบบนั้น
ใครจะอยากอยากให้อีกอ่ะเฮ้ย
โอ้
โอเค
ลุย
น่ากินมาก
ลุยลุยไป เราชอบดำน้ำลอย
อือหือ
เหลือไว้ให้พวกเราด้วยนะ
นี่เยอะๆเลย
เหลือไว้ให้
คือจะบอกว่า ไม่มีคนมาแบบนี้เราทำอะไรก็สะดวกแต่ว่า
ฟินสุด
ถ้ามีคนเยอะๆแบบนี้นี่ไม่กล้าเล่นแบบนี้หรอกค่ะ
ใช่
คือแต่งตัวมาแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วก็กลับ <laughs> แค่นี้เองกินของกินแล้วก็กลับเพราะว่าอันเนี้ยไม่มีคนก็เลยกล้าเล่นขนาดนี้นะคะ
Oh my god
ออกหมด อีนี่
เล่นแบบเป็นเด็กไปเลยอะ
มาอันนั้นนะใส่คนตา
รื้อฟื้นความหลัง
<laughs> นึกฟื้นความหลัง
ใส่คนตา
เล่นกับหลานๆนะคะ
ก็จะกลายเป็นเด็กเหมือนเดิม
เอ๊ะ
อยากกลายเป็นเด็กเหมือนเดิมอะ
ไหน
ถอดเสื้อผ้าเล่นหมดอะเนาะ
สี น่าดูมัน
ไม่จำเป็นต้องใส่
จำดีกว่า
ในน้ำอุ่นเหรอ
อุ้ยมีหมักหินมาเงียบหมักหินมันอีพยอเออ
ไปค่ะเราจะไปแล้วตอนนี้สำหรับคนที่อยู่เชียงตุงอยากมาเที่ยวที่นี่นะคะ
เราอยากลอยอ่ะลอยดีกว่า
ก็ มากันได้นะคะ
เอา <laughs> อย่ามา
คือจะบอกว่า ถ้ามากับคนเยอะๆแบบนี้มันเล่นแบบเหมือนเราได้อะทุกคนคือแบบเล่นติ๊งตองติ๊งตองเหมือนเราได้อะแต่ถ้า มีคนเยอะๆเข้ามาทำซุ้มแล้วก็ขายของกินนี่เราเล่นไม่ได้ ก็เลย
ก็เล่นได้ถ้าไม่อาย
ถ้าไม่อายนะคะแต่ว่าส่วนมากอะอยากจะเล่นน้ำกันแหละแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันบางคนก็ไม่อยากเล่นนะ
ใช่ บางคนก็อยากเล่นบางคนก็ไม่อยากเล่นแล้วก็ไม่รู้ใจเขา
แต่เรานี่อยากเล่นนะแต่ว่ามันเล่นไม่ได้อายคนอื่นนะคะ <laughs> แต่ในวันนี้ ถึงไม่มีคนก็ สนุกสนานค่ะ
ไม่พลาด
ไม่พลาดเลยจริงๆ
แล้วกับพี่เก่งคุณตุ๊ก
แล้ว
อุ้ยตอนนี้
น้ำใสมาก คือตอนนี้ก็ เราจะกลับกันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะเพราะเย็นแล้ว
เพราะเย็นแล้วเพราะว่า
ก็ไม่มีคน
คนก็น้อย
ใช่
ข้างบนมีแต่ว่าข้างล่างเนี้ยไม่มีแล้ว
ใช่
เมื่อกี้อ่ะมีแบบว่าประมาณ10กว่าอยู่นะ ก็เยอะอยู่พอสมควรนะคะ
อืม
ก็สำหรับใครที่อยู่เชียงตุงแล้วอยากจะมาเล่นน้ำที่นี่ก็ได้นะคะก็อยากจะเล่นแบบชิลๆหรือว่าเล่นแบบติ๊งต้องแบบเราอ่ะก็ได้นะคะมากันได้แต่ว่าอย่ามาคนเดียวนะคะเพราะว่ามันก็น่ากลัวอยู่น่ากลัวอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่อันเนี้ยคุณพ่อรออยู่ข้างบนนะคะเราก็มาเล่นแป๊บเดียวแล้วก็จะขึ้นไปนะคะ
ก็จะขึ้นไปกลับบ้าน
ถ้ามาเป็นกลุ่มแบบนี้จะสนุกมากเลยนะคะแต่เสียดายเรามาแค่น้อยเดียวแต่ว่าเป็นสาวๆหมดไม่มีผู้ชายไม่มีคุณพ่อมาเฝ้าอยู่ข้างล่างแบบเนี้ยก็เลยทำให้แบบว่ากลัวก็เลยจะกลับกันแล้วไปค่ะทุกคนสนุกสนานมากเลยไปชิว ทุกคนหน้าแบบว่าซีดมาก คือตรงนี้นะคะ ตอนที่สถานที่เที่ยวแบบว่ายังดีอะที่นี่คือรถเต็มเลยมอเตอร์ไซค์เต็มเลยนะคะ ก็ข้างบนก็มอเตอร์ไซค์เต็มเลยนะคะ ตอนนี้ คือไม่มีค่ะ <laughs> เรามาดูบรรยากาศรอบๆ ดูว่าอันนั้นอะ บรรยากาศที่น้ำแม่น้ำ ใสแล้วก็แม่น้ำ เขาเรียกว่าแม่น้ำขืนนะคะ คือ จะบอกว่าคนที่มาช้ากว่าคนอื่นก็คือคนอ้วนนั่นเอง มันขึ้นมายาก ยากมากเลยนะคะ
อุ้ยอุ้ย
โอเค ไม่ได้เหนื่อยที่เล่นน้ำนะคะ เหนื่อยที่เดินขึ้นมานี่แหละนะคะ
เหนื่อยที่ขึ้นมา
คือ ที่นี่รถก็เต็มหมดที่เหมือนสงกรานต์ที่ผ่านมานะคะ
ใช่
รถเต็ม <laughs> รถเต็มนะคะ แล้วก็มอเตอร์ไซค์
ใช่ค่ะ
เต็มเลยแบบว่าสนุกสนานนะคะ แต่วันนี้ก็สนุกสนานเหมือนกันทั้งที่แบบไม่มีคนก็ตามนะคะ
ใช่
ก็ได้เล่นน้ำอย่างสมใจนะคะ
สนุกมาก
สักส่วนคนที่อยู่บ้านนะคะ มาเล่นน้ำนะคะ เย็นสบายแล้วก็
ใช่ค่ะ สบายใจสบายกาย
สบาย ใช่ <laughs> สบายเนื้อสบายตัว
ใช่
<laughs> ได้เล่นน้ำสักทีนะคะ คือแบบอยากเล่นตั้งนานแล้ว
ใช่ค่ะ อยากเล่นมานานมากแล้วก็วันนี้ก็ได้เล่นจริงแล้วนะคะใช่สมใจมาก
ให้เล่นสมใจค่ะ ใช่ค่ะ
เล่นเป็นเด็กๆไปได้แล้วนะคะวันนี้
ค่ะ ที่นี่ก็จะมีหมู่บ้านอยู่ข้างๆหรือเปล่าไม่รู้ก็เลยทำคนที่ ใกล้ๆเนี่ยเขาจะมาเล่นน้ำที่นี่นะ
ใช่แล้วก็ทำสวนด้วย
มาเล่นน้ำแล้วก็มาอาบน้ำทำสวนข้างๆนะคะ
อืม
ก็เลย เราก็มาเล่นน้ำพุ่มมั่มพุ่มมั่มพุ่มมั่มตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบ
ใช่ค่ะ คลิปนี้ก็ขอ
<laughs> คลิปนี้นะคะก็ขอกดไลค์กด Subscribe
กดแชร์ กดกระดิ่งติ๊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 ง
กริ่งด้วยนะคะ แล้วอยากจะให้ว่ายน้ำเป็นก็ต้องคอมเมนต์มา <laughs> จะไปหัดดิเอาจะไปฝึก
อืม อืมจะไปหัด หัดว่ายน้ำนะคะ
นะคะ หัดว่ายน้ำนะคะ แต่ตอนนี้ไม่เป็นคือน้ำไหลแบบนี้ก็ต้องว่ายแบบนี้
ค่ะ อืม
ว่ายลง <laughs> ว่ายที่ตื้นด้วย
ว่ายที่ตื้นนะคะ
แล้วก็เอาขาอีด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  <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไม่มีมือนะคะ
ไม่มีมือ
บ๊ายบาย แข็งคงแข็งว่ะ